อันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่เซนเซส่งให้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ คนที่เข้ามาตั้งแต่วันแรกก็จะได้อีเมลฉบับนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนที่เข้ามาทีหลังนะคะ ก็จะได้เข้าบทเรียนตามวันที่ตัวเองเข้ามา วันนี้วันที่ 3 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการอัปเดตของข้อมูลวันปัจจุบันและข้อมูลย้อนหลังทั้งหมดพร้อมกับคลิปวิดีโอที่เป็นการบ้านย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทีหลังก็จะได้บทเรียนครบทุกบทอย่างแน่นอนนะคะ ตัวอย่างวันนี้นะคะ เราก็มีการทำรีวิวแอนิเมชัน
วันนี้เราจะมาเก็บรีวิวกันนะคะ
เหตุผลที่ส่งการบ้านเป็นอีเมลนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้อ่าน และก็ทบทวนบทเรียนทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้ามาวันไหนก็ได้บทเรียนย้อนหลังครบทุกบทนะคะ